สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ก็ เดือนเพ็ญก็มาแปลกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะจ้า ค่ะ มาแปลกอีหลีค่ะกะสิได้บ่เบื่อกันเนาะค่ะเนาะสิได้ มีคอนเทนต์ใหม่ๆอีหยังสิเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะที่เดือนเพ็ญสินำเสนอในมื้อนี้นะคะ พระงั่งค่ะพระมหาเสน่ห์นะคะ เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเนาะค่ะเนาะ คนรักคนหลงเวลาไปพูดจาธุรกิจหรือว่าค้าขายเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีพระงั่งให้ดีเด้อค่ะเด้อบูชาดีๆเด้อค่ะเด้อเพิ่นมีคาถาพร้อมเด้อค่ะแต่ว่าบ่สามารถเว้าลงในคลิปได้เนาะค่ะเนาะจากะไปหาซอหาเบิ่งในพี่ Google เอาเนาะค่ะเนาะจ้า นี่คือของ เดือน ของเดือนเพ็ญนะคะของสะสมของเดือนเพ็ญอีกแล้วเนาะค่ะบ่แม่นของสะสมหรอกของบูชาเนาะค่ะเนาะ ต้องว่าให้ถึกๆเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นพระงั่งเป็น ของสะสมที่เดือนเพ็ญมีไว้นะคะมีแค่หนึ่งองค์เนาะค่ะเนาะ ราคาก็สูงพอสมควรนะคะเนาะจะตามถ้าผู้ใด เล่น พระทางเมตตามหานิยมนะคะมีสะสมหรือว่ามีไว้บูชานะคะสิรู้ว่าราคา ก็สูงพอสมควรเนาะค่ะเนาะค่ะ บอกง่ายๆกับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะจ้า <laughs> ค่ะ นี่แหละค่ะคือ พระงั่งนะคะพระงั่งบ่แม่นพระพุทธรูปนะคะเป็นพระทางเมตตามหานิยมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ล่ะค่ะเวลาค้าขายอีหยังสิเนาะค่ะเนาะเวลาไปลงทุนธุรกิจทำค้าขายก็สิได้ มีคนเข้าร้านหลายๆอีหยังสิเนาะค่ะเนาะเมตตามหานิยมเวลาไปเว้าเจรจา ธุรกิจกับผู้คนอีหยังประมาณนี้สิเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทางเมตตามหานิยมนี่สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่าเดือนเพ็ญก็เจอมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดค่ะนี่แหละค่ะแต่เวลาเว้าต้องเว้าดีๆนะคะห้ามเว้าคำหยาบด้วยค่ะเด้อเวลามีพระงั่งติดตัวไว้นะคะห้ามเว้าคำหยาบโดยเด็ดขาดเลยค่ะนี่คือเคล็ดลับของเดือนเพ็ญที่สิบอกนะคะนี่แหละค่ะ ก็แล้วแต่ วิจารณญาณของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวที่เดือนเพ็ญรู้มากกับเดือนเพ็ญกับปฏิบัติตามมาตลอดเดือนเพ็ญน้อยครั้งค่ะที่เดือนเพ็ญสีเว้าคำหยาบนะคะแต่ถ้าอันพกเพิ่นแล้วนะคะพยายามอย่าเว้าคำหยาบเนาะค่ะเนาะจ้าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีนะคะ จ้านี่แหละค่ะ คือพระงั่งที่เดือนเพ็ญมีบูชาไว้เนาะค่ะเนาะค่ะเห็นบ่คะ ค่ะก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของเดือนเพ็ญมาตลอดนะคะขอให้ทุกคนด้วยค่ะเด้อมีสุขภาพแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้เป็นเร็วๆเด้อค่ะเด้อจ้า นะคะ คือคำอวยพรของเดือนเพ็ญที่สวยพรเพื่อนๆทุกคนนะคะจ้า นี่แหละค่ะ สวยงามมีดีค่ะบอกเลยของแท้แน่นอน 100% เลยค่ะ ค่ะ เห็นปะคะ สวยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะลุ้นว่าคลิปหน้าสิมีหยังอีกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า